ผู้ละคนไปวัดบ่เศร้ากับบาปบ่เศร้า อันเลือแต่ไปคือ หาบกระตาไปคู่มือคู่มือ ไปใส่ละไงกับกูข้ามวัด มิตรเจ้าระบอกข้ามมิตรกูละข้าม ถ้ากูบ่ไปพระมันจะได้สแตกเพราะว่า บาปซ้ำ <laughs> อีหลีเด้ บางเทื่อบาปจะใส่บาตรพุ่น หอบก็เข้าบักใหญ่คือ มาเด้อสูใส่บาตร มาเด้อเบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่กูมักทานพุ่นว่า ถือกองเข่าใหญ่ห้องใส่หมู่คือมาเด้อมาทาน ย่างไว้ในห้านั่นพุ่นว่า มันนั่งเฮียงกัน มาเด้อมาทานน้ำการไว้ใส่บาตร บักได้น้อยบักนึงย่างผ่านหน้าไปบอกพ่อมึงใส่ในคนพ่อคนเมงบ่ใส่บัตรจะเธอจะซุ่มนี่พุ่นว่า ไปหาว่าผู้อื่นผู้ดีหรือเปล่า <laughs> ซองไปซองมาบัดนี้ห้องใส่หลานบัดนี้ห้วยพามาแล้วเว้าย่างไว้ในอีนั่น กูเลยว่าผ้าบ้าสามันมาหกสามห้ามึงเอ้ยพอ ไปปล่อยผ้าพุ่นว่า ห้องใส่หลานฝากทางบักต้นบักต้น อีหยังล่ะแม่เบิ่งโทรทัศน์อยู่หันละปิดก่อน หลานก็กรดอีหยังล่ะแม่เอาประตูมาแน่พามาหกตก